ฮอกไกโด เกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในเรื่องของเทศกาล ทรัพยากรธรรมชาติ และทิวทัศน์อันสวยงาม ประกอบกับอากาศอันหนาวเย็น และอาหารทะเลสดๆ อันเลื่องชื่อ ทำให้ถูกนึกเป็นลำดับต้นๆตลอดเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่น นอกจากจะได้รับความเพลิดเพลินในการเที่ยวชมธรรมชาติของฮอกไกโดแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ลุ้นว่า วันนี้เราจะได้เจอสัตว์อะไรตามธรรมชาติบ้าง ญี่ปุ่นต่างจากบ้านเราตรงที่มีฤดูกาลตั้งแต่ร้อนไปจนถึงหนาว สัตว์บางชนิดจึงเปลี่ยนสีขนไปตามฤดู ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในบ้านเรา ฉะนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่พบเห็นได้แค่ในฮอกไกโดเท่านั้น แล้วสัตว์เหล่านี้แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นแค่ไหน กับ 6 สัตว์น่ารักประจำถิ่นฮอกไกโดที่คุณต้องหลงรัก 1. พังพอนจิ๋วอิซุนะ สัตว์สายพันธุ์ย่อยที่ชื่นชอบอากาศที่หนาวเย็นในญี่ปุ่นจะมีที่ฮอกไกโด อาโอโมริ อิวาเตะ อาคิตะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกพังพอนชนิดนี้ว่าอิซุนะ ซึ่งอิซุนะของอาโอโมริ อิวาเตะ อาคิตะ จะเรียกว่านิฮงอิซุนะ ซึ่งจะมีขนาดตัวเล็กกว่าอิซุนะในฮอกไกโดที่เรียกว่าคิตะอิซุนะ โดยลำตัวมีความยาว 14-26 เซนติเมตร อาศัยอยู่ตามป่าลึก ทุ่งหญ้า ทุ่งนา เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับหนู แต่อาหารหลักคือเนื้อของสัตว์ทั้งที่ตายแล้วและมีชีวิต เช่นนกตัวเล็กๆ แมลง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นต้น พังพอนจิ๋วแบบนี้สามารถพบเห็นได้ตามแถบไซบีเรีย และทางแถบสแกนดิเนเวียตอนเหนือ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พังพอนจิ๋วอิซุนะนั้นแตกต่างจากพังพอนจิ๋วจากที่อื่นๆก็คือ พวกมันนั้นสามารถเปลี่ยนสีขนได้ โดยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในหน้าร้อน และเปลี่ยนขนเป็นสีขาวในหน้าหนาว ให้กลมกลืนกับหิมะ เพื่อพรางตัวไปกับหิมะได้ 2. กระต่ายหิมะฮอกไกโด กระต่ายภูเขาพื้นเมืองที่ฮอกไกโดนี้มีชื่อว่า Ezo-yuki usagi ซึ่งแปลตามตัวอักษรได้ว่ากระต่ายหิมะฮอกไกโด ซึ่งคำว่าเอโซะเป็นชื่อเรียกฮอกไกโดในสมัยก่อน ส่วนยูกิแปลว่าหิมะ และอุซางิก็คือกระต่าย กระต่ายน้อยนี้อาจจะมองเห็นยากหน่อยในช่วงฤดูร้อน เพราะมันสามารถเปลี่ยนสีขนเป็นสีน้ำตาลได้ แต่เมื่อเข้าฤดูหนาว มันจะผลัดขนปุกปุยออกเป็นสีขาว เพื่อให้กลมกลืนกับสีขาวของหิมะได้นั่นเอง 3. นกติ๊ดหางยาว นกขนาดเล็กมีขนาดตัวรวมหางโดยเฉลี่ยที่ 13-15 เซนติเมตร น้ำหนัก 7-9 กรัม ลำตัวสั้นป้อม หางเรียบแคบและค่อนข้างยาว โดยทั้งนี้ส่วนหางมักมีความยาว 7-9 เซนติเมตร กินแมลงเป็นอาหาร และส่วนใหญ่มักจะกินไข่หรือตัวอ่อนของพวกมอสและผีเสื้อ นกชนิดนี้แทบจะพบได้ทั่วประเทศญี่ปุ่น แต่นกชนิดนี้ในฮอกไกโดจะเป็นชนิดย่อย ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างจากชนิดปกติโดยทั่วไป คือการที่ชนิดย่อยนี้เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนคิ้วสีขาว นั่นทำให้ลักษณะใบหน้าของชนิดย่อยมีลักษณะขาวทั้งหมด ต่างจากสายพันธุ์ที่ไม่ใช่ฮอกไกโดที่จะมีขนคิ้วสีดำ ลักษณะที่โดดเด่นของนกชนิดนี้ทำให้เวลามันบินจึงดูเหมือนก้อนสำลีปุกปุยกำลังลอยอยู่ และด้วยความน่ารักของมันทำให้ถูกนำไปทำเป็นธีมขนมญี่ปุ่นมากมาย โดยชาวญี่ปุ่นจะเรียกนกชนิดย่อยที่พบในเกาะฮอกไกโดที่มีใบหน้าขาวตัวนี้ว่าชิมะเอนาเกะ เปรียบได้ดังภูตแห่งหิมะนั่นเอง 4. สุนัขจิ้งจอกแดงเอโซะ สุนัขจิ้งจอกแดงเอโซะหรือคิตะคิซึเนะเป็นสายพันธุ์ย่อยของสุนัขจิ้งจอกที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในฮอกไกโด ดูแล้วมีความสง่างามปนกับความน่ารักอย่างลงตัว โดยมากแล้วจะเจอได้ทั่วไปในเกาะฮอกไกโด โดยเฉพาะบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ แม้แต่ในส่วนของมหาวิทยาลัยฮอกไกโด เราก็สามารถพบเจ้าจิ้งจอกแดงออกมาโชว์ตัวกับนักท่องเที่ยวได้อยู่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงในสวนสัตว์ก็มีเจ้าจิ้งจอกแดงให้ได้ชมเช่นกัน แต่หากใครชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือได้แวะเวียนไปแถวบริเวณอุทยานแห่งชาติเรโตโกะ การไปลองทัวร์ส่องสัตว์ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียว ปกติแล้วเจ้าจิ้งจอกแดงจะโผล่ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยไม่กลัวคนเลยแม้แต่น้อย และอาจจะมีบางครั้งที่พวกมันเดินเข้ามาหาคนเองเลยด้วยซ้ำ 5. กระรอกแดงเอโซะ กระรอกแดงแห่งเอเชียนี้ถูกแพร่กระจายสายพันธุ์ไปทั่วทั้งเอเชียกับยุโรป แต่ฮอกไกโดนั้นเป็นอีกแห่งที่มีชนิดย่อยเป็นของตัวเอง โดยในญี่ปุ่นสามารถพบสัตว์ตระกูลนี้ได้ที่ฮอกไกโดเท่านั้น พวกมันชอบใช้โพรงไม้เพื่ออยู่อาศัย กินถั่วและเบอร์รี่เป็นอาหาร ท้องกระรอกแดงจะมีขนสีขาว มีใบหูใหญ่ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้ที่มีขนาดหัวถึงตัวยาว 19-23 เซนติเมตร ความยาวหาง 15-20 เซนติเมตร น้ำหนัก 250-340 กรัม มีกรงเล็บโค้งเพื่อให้สามารถปีนและขึ้นลงต้นไม้ที่มีลำต้นกว้างหรือกิ่งบางๆได้ และแม้กระทั่งผนังบ้านก็สามารถปีนได้เช่นกัน ขาหลังที่แข็งแรงของมันสามารถกระโดดข้ามไปมาระหว่างต้นไม้ได้ รวมถึงมีความสามารถในการว่ายน้ำ หางที่ยาวนั้นช่วยให้มีความสมดุลเมื่อกระโดดจากต้นไม้สู่ต้นไม้ ซึ่งกระรอกชนิดนี้มีจุดเด่นที่สามารถเปลี่ยนสีขนได้ตามสภาพอากาศและสถานที่ตั้งแต่สีดำจนเป็นสีแดง 6. กระรอกบินเอโซะ สายพันธุ์หนึ่งของกระรอกบินไซบีเรียซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์เก่าแก่ของโลกและมีถิ่นกำเนิดในประเทศญี่ปุ่น จุดเด่นของกระรอกบินเอโซะคือพวกมันมีขนาดตัวค่อนข้างเล็กกลมอ้วนและน่ารักเหมือนตัวละครในการ์ตูนทั้งยังมีดวงตากลมโตชวนหลงไหลตัวกลมและมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงตุ๊กตาที่ทำเลียนแบบโปเกมอน กระรอกบินสายพันธุ์นี้สามารถพบได้บนเกาะฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นแต่บางทีผู้คนอาจจะสับสนได้เพราะพวกมันดูเหมือนกระรอกแคระที่อาศัยอยู่ในป่าฮนและเกาะ Kyushu กระรอกบินเอโซะมีความสูงเฉลี่ยเพียง 33 เซนติเมตร โดยส่วนหางจะยาวประมาณ 9-14 เซนติเมตร น่าเศร้าที่เราต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตผู้น่ารักเผ่าพันธุ์นี้กำลังถูกพิจารณาให้อยู่ในสถานะสิ่งมีชีวิตที่เกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ อย่างไรก็ตามเราหวังว่าความน่ารักที่หาได้ยากเช่นนี้จะสร้างความตระหนักให้ผู้คนได้เห็นความสำคัญของพวกมันและช่วยกันอนุรักษ์เพื่อไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์มากขึ้น